เกิดมาพร้อมกับแสงในใจ ดวงดาวเรียงตัวให้ฉันไปไกลไพ่เวสันง่ายขึ้นทุกเช้าสิบเรียนแบบหัวใจไม่เคยเบาโชคดีติดตัวเหมือนลมหายใจ ขออะไรก็ตามไม่ต้องใช้แรง เพราะฉันคือลูกรักจากร้านไม่แกงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางทุกการวางแผน เงินล้านไหลเข้าทุกวันเหมือนสายฝนหวยออกไม่หลุดงวดไหนเลยสักหนชีวิตนี้มันดีตั้งแต่ต้น ไม่ได้ขอเพราะปล่อยเพราะเขาส่งให้หมด
สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคนะคะซึ่งก็จะให้ผลค่ะในช่วงเดือนธันวาคมทั้งเดือนการทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคลแนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือหรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวงสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ สำหรับชาวมิถุนในเรื่องของดวงดาวกันก่อนนะคะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะในช่วงธันวาเนี่ยต้องบอกว่า ด้วยความที่ ดาวพุธนะคะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนชะตาคุณนะคะในช่วงครึ่งแรกของเดือนธันวาเนี่ยเขาอ่อนกำลังเพราะฉะนั้นอาจจะดูแลในเรื่องของสุขภาพแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือส้มมองว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องอุปสรรคในเรื่องของการสื่อสารบ้างนะในช่วงครึ่งแรกของธันวานะคะหลังจากนั้นจะดีเลยเพราะว่าดาวพุธเนี่ยก็จะนะคะไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นของคุณนะส้มจะบอกแบบนี้ นะคะ ในเรื่องของ สิ่งที่ดีมากๆก็คือดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์เนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปอยู่นะคะในเรือนที่ดีกับคุณ นะคะไปอยู่ในเรือนที่ดีกับคุณไปอยู่ในเรือนปัตตนิแล้วได้เป็นมหาจักร เพราะฉะนั้นเสน่ห์มหารวยเนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะคุณจะมีเสน่ห์มากๆในเอาไปใช้ในเรื่องของงานเงินได้เลยเสน่ห์เรียกทรัพย์เลยต้องบอกแบบนี้นะชาวมิถุนนะคะในส่วนของดาวพฤหัสบดีนะคะมีการพักราศีคือเดินถอยหลังราศีนะเข้ามาอยู่ในเรือนชะตาคุณ นะคะเข้ามาอยู่ยาวๆนะคะไปจนถึง กลางปี 69 เลยนะคะ เพราะฉะนั้นมองว่าในเรื่องงานก็ดี ในเรื่องเงินก็จะดีขึ้นนะคะ รวมถึงในเรื่องของคู่ค่ะ <laughs> เนาะ ในเรื่องของคู่นะคะ ก็มีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้คู่ดีเช่นเดียวกันนะหรือว่าอาจจะเป็น partner ในการทำงาน ในการทำธุรกิจที่ดีก็ได้นะคะ มีเรื่องที่จะต้องระวังบ้างในเรื่องของการทำอะไรที่ไม่ให้ใจร้อนจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวดาวจะไปรวมกันแล้วมีดาวที่ไม่ถูกกันนะคะ อยู่ในตำแหน่งเล็งในเรือนชะตาคุณด้วย คืออังคารกับอาทิตย์ก็ทำอะไรอย่าใจร้อนนะคะ ใจเย็นๆจะดีที่สุดนะคะ มาดูกันในเรื่องของ ไพ่กันบ้างนะคะ มีอะไรจะบอกชาวมิถุนบ้างนะคะ ในช่วงต้นเดือนธันวาค่ะ เริ่มกันที่เรื่องงานกันก่อน Queen of Cups นะคะ คุณมีเสน่ห์มากจริงๆค่ะนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่ Queen ถือถ้วยนะคะ เป็นเสน่ห์แบบดีมากๆนะคะ มีความอ่อนโยนนะคะ ใช้เสน่ห์ไปกับการงานได้ดีนะคะ แล้วก็ได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีด้วยนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่มีดวงนารีอุปถัมภ์ให้ตำแหน่งที่ดีกับคุณนะคะ ไพ่ใบนี้ตำแหน่งใหญ่ ส้มต้องบอกเลยนะคะ มีตำแหน่งใหญ่ รอคุณอยู่ มีโอกาสใหญ่รอคุณอยู่ตั้งแต่ในช่วง ต้นเดือนเลย ต้นเดือนธันวาเลยนะคะ งานที่ทำได้ดีก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับอาหารและน้ำ งานที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะคะ งานที่ใช้รายละเอียดเยอะๆนะคะ คุณทำได้ดีมากๆ งานที่เกี่ยวกับศิลปินศิลปะก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ ดีอะไพ่ใบแรกก็ขึ้นมาดีเลย แต่ว่าที่ต้องระวังมากๆเลยอะคือในช่วงวันที่ 6 ถึงวันที่ 10 นะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่8ไม้เท้าหัวกลับ คืองานมันเยอะ แล้วก็อยู่ในช่วงที่ต้องระวังเรื่องการสื่อสารจริงๆนะคะ การสื่อสารอาจจะมีมันเป็นอะไรที่แบบต้องโทษดาวนะ <laughs> คือบางทีอะเราอะ ดูแลทุกอย่างทำทุกอย่างให้เต็มที่แหละ แต่มันเป็นเรื่องของระบบ อินเทอร์เน็ตสัญญาณดาวเทียมนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคุณ เป็นอะไรที่มันรวนแล้วมันส่งผลกระทบอะกับการทำงานโดยเฉพาะคนทำงานที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือออนไลน์ค่ะนะ มันอาจจะมีเรื่องราวแบบนี้บ้างนะคะ แต่ว่าคุณก็ไม่ใจร้อนนะ ชาวมิถุนค่อนข้างดีมากๆ ขึ้นไพ่5ไม้เท้าหัวกลับนะคะ คุณไม่ใจร้อนเลย คุณจัดการทุกอย่างได้ดีและส้มจะบอกเลยนะว่าในช่วง กลางเดือนธันวาจะมีคนมาแย่งตัวคุณไปทำงาน ใครก็อยากทำงานกับคุณเพราะอะไรคุณใจเย็น ชาวมิถุนคุณใจเย็นมากๆ แล้วก็มีแต่คนอยากได้ตัวคุณไปทำงาน คุณแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยความไม่ใจร้อน คุณค่อนข้างใจเย็นมากๆนะคะ ในการจัดการงานต่างๆ มันก็เลยมีแต่คนอยากทำงานกับคุณนะประมาณนี้เลย ประมาณนี้นะคะ คุณค่อนข้างระมัดระวังตัวด้วย ในการทำงานต่างๆนะคะ ขึ้นไพ่ 9ไม้เท้านะคะ9ไม้เท้า มีชั้นเชิงทำงานให้ตัวเองไม่เหนื่อยจนเกินไป นะคะคุณมีชั้นเชิงนะทำงานให้ตัวเองไม่เหนื่อยจนเกินจะไม่รับภาระอะไรที่มันจะต้องแบกรับมากเกินไปมีช่วงเวลาผ่อนคลายให้กับตัวเองก็จะเป็นในช่วงครึ่งหลังธันวานะคะที่คุณจะจัดสรรตารางเวลาอะไรเป็นอย่างดีให้ตัวเองได้พักได้ผ่อนนะเนาะมีเกณฑ์ที่คุณจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าโยกย้ายแต่คุณยังไม่ได้บอกใครนะคะ Temperance มีเกณฑ์ที่คุณจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะแต่ว่าคุณกำลังหาข้อมูลว่า ในจุดไหนที่คุณจะไปใหม่ที่ใหม่องค์กรใหม่หรือทำธุรกิจใหม่จุดไหนที่มันดีกับคุณมากที่สุด The High Priestess เซนส์ดีเซนส์แรงขอให้เชื่อเซนส์ตัวเองแล้วก็ ตัวคุณไม่ได้หยุดที่จะหาข้อมูลหรือพัฒนาตัวเองด้วยมันก็เลยทำให้สิ่งที่คุณแบบ พิจารณาล่วงหน้าคาดการณ์ล่วงหน้าหรือหาข้อมูลมาอย่างแน่นแล้วมันไม่ผิดจากที่คุณคิดหรือหาข้อมูลเลย นะคะต้องบอกแบบนี้เลยนะมีเกณฑ์ในเรื่องของการโยกย้ายอีกอย่างหนึ่งค่ะส้มมองแบบนี้ว่าไม่ว่าจะทำงานกับใครคุณมีความอลุ่มอล่วยแล้วก็มีความแบบปรับตัวเข้าหาคนที่ทำงานด้วยกันอย่างดีมากๆนะคะรู้ว่าช่วงไหนควรที่จะพูดอะไรรู้ว่าช่วงไหนควรที่จะเงียบยังไงคือมันเหมือนกับว่า คุณมีเซนส์ที่ดีแล้วก็มีการวางตัวที่ดีในการทำงานเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงปลายปีส้มมองว่าในเรื่องโบนัสก็เป็นสิ่งที่คุณอาจจะต้องได้อยู่แล้วนะคะอย่างที่คุณคิดไว้เลยด้วยซ้ำนะแต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้อีกเป็นในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะที่คุณปรารถนาเอาไว้หรือว่าที่คุณ คิดเอาไว้ว่าคุณน่าจะได้เท่านี้คุณก็ได้เท่านั้นจริงๆอะประมาณนี้เลยนะคะใครที่มีการสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วยังไม่ได้นะคะบอกเลยว่าในช่วงปลายเดือนธันวามีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดี สอบอะไรเรียนอะไรก็ค่อนข้างที่จะแบบประสบความสำเร็จเลยตรงนี้นะคะงานที่คุณทำได้ดีคืองานขนส่งโลจิสติกนะคะงานที่เกี่ยวกับยา การรักษาโรคเกี่ยวกับยางานที่เกี่ยวกับสุขภาพ ในเชิงของการรักษาสุขภาพแบบดีมากๆแล้วก็งานที่เกี่ยวกับหมอดูนะคะงานที่เกี่ยวกับแพทย์พยาบาลแบบนี้ก็ดีเช่นเดียวกันครูอาจารย์ก็สามารถทำได้ดี นะคะ คือคุณสามารถทำได้หลากหลายงานอะส้มต้องบอกแบบนี้เลยนะคะในเรื่องของเงินนะคะการเงินของชาวมิถุนนะคะในช่วงต้นเดือนธันวามีเงินเข้ามาหรือมีคนช่วยเหลือในเรื่องเงินหรือว่าคุณเองนะคะก็ใช้จ่ายเงินแบบ พอดีพองามนะ นะคะ มีเกณฑ์ที่จะใช้เงินไปกับคนในครอบครัวค่อนข้างเยอะเลยนะคะในช่วงตั้งแต่วันที่6ถึง 15 นะคะ ส่วนใหญ่รายจ่ายจะอยู่กับคนในครอบครัวทั้งนั้นอาจยายซื้อขนมยายนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังธันวานะคะ ใช้จ่ายเงินไปกับยานพาหนะ การเดินทาง การโยกย้ายค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของยา การรักษาสุขภาพ ซื้อของเพื่อสุขภาพนะคะ ในช่วงปลายเดือนนะคะ อาจจะมีการเรียนนะคะ คอร์สเสริมเนาะ คอร์สเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่ The High Priestess นะ เป็นในเรื่องของการที่คุณอาจจะเสียเงินนะคะ ไปกับเรื่องของการเรียนนะคะ ทุนการศึกษาหรือว่าเป็นการเรียนคอร์สเสริมเพิ่มเติมเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองได้นะ แต่ว่าส้มมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องเงินน่ะ คุณได้มีการวางแผนไว้แล้ว นะคะ มีการวางแผนไว้ตั้งแต่ในช่วงต้นเดือนละ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินมันเป็นไปตามแผนที่คุณวางไว้ทั้งหมดเลยต้องบอกแบบนี้นะคะ คุณอาจจะมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายหรือว่าคิดวางแผนไว้ในหัวหมดแล้วอะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าเป็นห่วงค่ะในเรื่องของเงินนะคะ มีความคล่องตัวดีต้องบอกแบบนี้นะคะ ไม่เกินที่คุณคิดเอาไว้เนาะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ที่คุณจะต้องระวัง ส้มมองว่าชาวมิถุนมีสุขภาพที่ค่อนข้างแข็งแรงเลยแหละ เพราะว่าขึ้นไพ่ The Chariot ค่อนข้างแข็งแรงนะคะ ที่ต้องระวังคือเรื่องสายตาใช้สายตาเยอะ ก็ไปตรวจบ้างไปเช็คบ้างเนาะนะคะ แล้วก็ เรื่องของเข่าขาเล็กน้อยค่ะนะคะ เล็กน้อยนะ ดูกันในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะคะสำหรับชาวมิถุนนะ ขึ้นไพ่ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ โชคลาภมาจากชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นผู้หญิงที่ทำงานเยอะขยันทำงานนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ฮิวใจคุณ นะคะ อยู่กับคุณฮิวใจคุณนะคะ เป็นคนที่คอยให้กำลังใจคุณอยู่เสมอนะคะ ก็จะให้โชคลาภกับคุณเนาะ เลขนำโชคนะคะได้ 158 นะคะ 158 นะคะ มาดูกันในเรื่องของไพ่ Oracle นะคะ ไพ่ Oracle นางฟ้าค่ะบอกอะไร นะคะ กับชาวมิถุนบ้างนะคะ ในเรื่องของการให้กำลังใจนะคะ แนะนำแนวทางดีๆนะคะ ให้กับชาวมิถุนเนาะนะคะ เห็นอะไรเพิ่มเติม Believe in yourself นะคะ คือไพ่บอกว่าให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองอะ เห็นในคุณค่าของตัวเองเพราะว่า มันขึ้นไพ่เกี่ยวข้องกับ distractions นะคะ มีคนแบบรบกวนคุณหรือทำให้คุณแบบรู้สึกว่าคุณค่าของคุณมันลดลงอะเพราะฉะนั้นอะตัวคุณเองถ้าเกิดว่าคุณทำงานด้วยความสุจริต ทำอะไรด้วยความที่แค่อยากเห็นตัวเองประสบความสำเร็จนะคะ หรือเข้าสู่เป้าหมายของชีวิตโดยที่มันไม่ได้เดือดร้อนใครอะนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณจะทำสำเร็จ อย่าให้คำพูดของใครอะมาทำให้คุณรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันจะต้องหยุดนะคะ อย่าให้คำพูดของใครมาทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าตัวเองเด็ดขาด คุณต้องเห็นคุณค่าในตัวเองก่อน คุณต้องรักในตัวเองมากๆ treat ตัวเองเยอะๆนะคะ ขึ้นไพ่ Archangel Raphael ด้วย นะคะเนี่ย นางฟ้าราฟาเอลนะคะ นางฟ้าบอกว่าให้คุณฮีลใจตัวเองนะ หรือเข้าไปอยู่ใกล้ๆกับพลังงานของคนที่ให้กำลังใจคุณ นะคะ อย่าไปอยู่กับคนที่ toxic หรือว่าไม่ให้กำลังใจคุณ นะคะ และที่สำคัญอย่างที่บอกไปเลยว่า คุณเองเนี่ยแหละเป็นอันดับหนึ่งที่ต้องเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณนะคะต้องเป็นคนแรกที่รักตัวเอง ดูแลตัวเองฮีลใจตัวเอง ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเอง คุณเนี่ยแหละที่ต้องเป็นคนทำก่อนอ่ะ จะไปหาจากคนอื่นก่อนไม่ได้เนาะนะคะ เรื่องของการทรีตตัวเอง คุณต้องทำให้ตัวเองก่อน นะคะ แล้วมันจะดี มันจะดีคุณเชื่อมั่นในตัวเองก่อนเนาะ distractions นะคะเนี่ย อย่างที่บอกเลยค่ะว่ามีคนพยายามจัดคุณเนาะนะคะ หรือว่าแบบพูดอะไรที่มันไม่ได้เป็นประโยชน์อะแนะนำในสิ่งที่แบบ ร้อยวันพันปีไม่เคยมาพูด ไม่เคยมาแนะนำและอยู่ดีๆก็มาพูดทำให้คุณไขว้เขวในตัวเองนะคะ อันนี้อย่าไปฟัง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคำพูดของคนที่เขาหวังดีกับคุณมาตลอด เขาพูดอะไรแล้วมันเป็นความจริงมาตลอด แนะนำในสิ่งที่ดีนะคะ มีการฮีลใจคุณ หรือว่าบางทีเขาอาจจะเป็นคนพูดตรงแหละ แต่ว่า สิ่งที่เขาพูดอ่ะมันเป็นจริง มันเป็นความหวังดีจริงๆอ่ะ คุณดูออกสินะคะ เพราะว่าชาวมิถุนเซนส์แรงอยู่แล้ว คุณดูออกว่าใครหวังดีกับคุณหรือไม่หวังดีกับคุณ เพราะฉะนั้น ใครที่คุณรู้สึกว่า นานทีปีหนไม่เคยมาพูดแล้วมาพูดอะไรที่มันไม่ดีกับคุณก็ไม่ต้องไปฟัง นะคะ เลือกฟังแต่เฉพาะคำพูดที่ดีกับเรา คำพูดที่จริงใจบริสุทธิ์ใจนะคะ ขอบคุณชาวมิถุนนะคะ ขอให้ชาวมิถุนมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ชีวิตกูดีแบบจักรวาลรัก จักรวาลคุยกับฉันทุกวันว่านะเงินเข้าเป้าไม่เคยสะดุดหวยออกยิงวดกับปะกูไม่เคยหลุดชีวิตกูคือตัวอย่างของอยากได้ไว้ตั้งได้จักรวาลบอกให้ตั้งใจแค่ขอไป เงินก็ไหลมาไว มีแต่สิ่งดีดีรุมกอดกูไม่ ต้องวิ่งหา เพราะทุกพลังในโลกนี้เขาหันมาช่วยกูเองจ้า สายบุญก็